สวัสดีครับ และในวันนี้ เราก็จะมาวาดแมวสุดน่ารัก ที่โหนอยู่ นะครับ โดยเราจะพับกระดาษเป็นครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัดกระดาษออก ระวังเวลาใช้กรรไกรด้วยนะครับ ตัดตามรอยพับ เพื่อให้มันมีขนาดที่ถูกต้อง นั่นก็คือขนาดครึ่งหนึ่งของกระดาษนั่นเอง เราก็จะได้แบบนี้ เราเอาอีกชิ้นหนึ่งหลบไปก่อน แล้วเราก็จะมาทำบางอย่างกับชิ้นนี้ พลิกให้เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือดินสอ และก็ไม้บรรทัด โอเค นะเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะ วาด อ่ะฮะ เราจะวาด ตามแนวไม้บรรทัดแบบนี้ แล้วก็ ขีดจึก ขีดเป็นเส้นบางๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาอะไรมาลองก่อนดีกว่า ปิ้ง เอาละครับ จากนั้น เราก็จะวาดเส้นตามนี้ สองเส้น โดยอีกเส้นหนึ่ง จะเข้ม และก็อีกเส้นหนึ่งจะอ่อน นะครับ โอเค จากนั้น ให้เราวาดหน้ากลมๆของแมว แบบนี้ แล้วจากนั้นก็วาดตา แล้วก็วาด ของคิ้วด้วย แล้วจากนั้นให้วาดลักษณะของหูแมว อือฮึ แล้วจากนั้น ก็วาดแมวลงไป แล้วก็วาดลิ้น ปิ้ง แล้วก็วาดจมูก เราจะใช้สามเหลี่ยม แล้วก็หัวใจเออผสมกันนะ แล้วก็จากนั้น เราก็จะวาดหนวด มันเริ่มดูเหมือนแมวขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ แต่มันก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ จากนั้นเราก็จะวาดที่ ใช่ มือแมว เราจะวาดคล้ายๆวงกลม แต่จะแตกต่างกันนิดหน่อย แล้วก็จะใส่มือแบบนี้ ทำเหมือนกันกับอีกด้าน อือหือ จากนั้นถึงเวลาที่จะทำให้เส้นตรงนี้ มันเข้มเท่ากันกับเส้นด้านล่าง เพื่อให้เหมือนกับเป็นราวตากผ้าของจริง แบบนี้ แล้วก็ให้เราวาดวอลลุ่มของตัวแมว โดยเราจะวาดวงรี แค่ร่างเท่านั้นนะครับ เราห้ามเอาวงรีจริงๆให้เป็นรูปร่างของแมว และจากนั้นเราจะเพิ่มวอลลุ่มของมัน ก็คือเราจะวาดให้มีขนาดใหญ่ จากนั้นเราก็จะวาดที่ขาของมัน แบบนี้ และทุกคนก็จะรู้ว่าวงรีมันก็จะทำหน้าที่เป็นอะไรของมัน ถูกต้องแล้วนะครับ วงรีก็จะทำหน้าที่เป็นท้องของแมวนั่นเอง เราก็จะเน้นให้วงรีชัดขึ้น โอ้โห น่ารักมากๆเลย แล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือวาดรูปร่างของมือ และตำแหน่งของมือ วาดแบบนี้ด้วย และจากนั้นให้ลบรอยต่ออย่างระมัดระวัง และเชื่อมมือเข้าไปด้วยเส้นโค้ง ปึ๊บ เป็นไงล่ะครับ ต่อไปก็ถึงเวลาตกแต่งกันแล้ว ก่อนอื่นเลย นั่นก็คือราวตากผ้าจะต้องมีเสื้อผ้านั่นเอง โอเค สันๆ และจากนั้นเราก็จะวาดรูปร่างของผ้าลงไป เรายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องบอก นั่นก็คือไม้แขวนเสื้อไม่จำเป็นต้องหนา เราจะวาดมันด้วยเส้นแบบนี้ และสิ่งที่ต้องหนาก็คือเสื้อนั่นเอง และจากนั้นเราก็จะทำให้เสื้อเป็นสามมิติ แล้วยัดไม้แขวนเสื้อเข้าไป เรียบร้อย แล้วจากนั้นเราก็จะวาดรูปร่างของคอปกเสื้อที่แตกต่างกันไป และทำให้เสื้อดูตรง เหมือนกับว่ามันทำมาจากโครงร่างของไม้แขวนเสื้อจริงๆ แล้วจากนั้นทำแบบนี้ แล้วก็ยกสามเหลี่ยมขึ้น มันก็จะเหมือนสามเหลี่ยมตามที่พูดเอาไว้นั่นแหละครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆทำวอลลุ่มของลมที่พัด พัดเสื้อนะครับ แล้วก็ทำเป็นเสื้อติดกระดุมก็ได้ และเราก็จะต้องมีความละเอียด แบบนี้ แล้วก็ทำกางเกงด้วยวิธีเดียวกัน ทารา มันก็จะเป็นกางเกงแบบนี้ รอยย่นของกางเกงจะทำให้มันดูเหมือนจริง แล้วแมวก็จะอยู่ตรงกลางของภาพ แต่มันก็ยังไม่จบเท่านี้ เพราะว่าการตกแต่งสำคัญที่สุด งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตั้งแต่พื้นดิน แล้วก็ดวงอาทิตย์ แบบนี้ ตรงนี้เป็นแค่ฉากหลัง รวมถึงก้อนเมฆ อึ๊บ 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 อาจจะวาดก้อนเมฆรูปร่างต่างๆก็ได้นะครับ แต่ผมจะเอาตามที่เป็นปกติแล้วกัน งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คงจะประมาณนี้ แต่ก็ยังไม่จบแค่นี้ เพราะเราก็จะต้องมาระบายสี แต่ว่าจำไว้นะครับว่าการระบายสีของภาพแบบนี้ ก็คือจะระบายแค่ส่วนหน้า และส่วนฉากหลังเราจะเปลี่ยนให้เป็นลายเส้น โอเค ก่อนที่จะเริ่มการระบายสี อาจจะเติมหญ้าลงไปสักนิด แบบนี้ โอเคนะครับ งั้นก็มาเริ่มขั้นตอนการระบายสีกันดีกว่า เตรียมสีให้พร้อม แล้วไปกันเลยนะครับ และสีที่เราต้องใช้กับตัวแมว ผมเลือกสีแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นสีโทนออกส้ม และก็ออกม่วงด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะใช้สีส้มมาระบาย และก็สีส้มอ่อนมาระบายตัวเลย โดยเราจะเริ่มไล่จากหัวไปก่อน โดยหัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของแมว เราจะระบายแบบนี้ ระบายให้ทั่วๆ แล้วก็อย่าระบายเข้มเกินไป หรืออาจจะระบายแมวสีดำก็ได้นะครับ จะสีอะไรก็ได้ แต่ขอให้สีเข้ากับธรรมชาติ อือฮึ และก็ระบายสีส่วนของหลักเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมก็จะใช้โทนสีที่คล้ายๆกัน แต่ผมระบายสีนี้ไปนะครับ และเราก็จะใช้โทนสีที่เข้มกว่า ในการระบายท้องและข้างในหู มาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากหูก่อน มันก็จะเป็นแบบนี้ สีส้มทำให้มันดูเหมือนเสือเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วเสือก็เป็นตระกูลหนึ่งของแมวด้วยเหมือนกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะระบายให้เร็วขึ้นก็แล้วกัน เรียบร้อย โอเค จากนั้นเราก็จะใช้ สี ม่วง สีออกโทนชมพูนะครับ เห็นไส้หรือเปล่าครับ เราก็จะใช้สีโทนนี้ โอเค งั้นเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะใช้สีโทนนี้ในการระบายอุ้งเท้าด้วย แถมยังระบายสีปากได้ด้วย แล้วก็อุ้งเท้าส่วนหน้า เรียบร้อย แล้วก็ อีกขั้นตอนหนึ่ง ก็คือ ชึบ แล้วก็ฉับ เรียบร้อย การระบายสีตัวแมวเสร็จแล้ว แต่ มันยังไม่เสร็จเท่านี้ รายละเอียดเล็กๆสำคัญมาก นั่นก็คือจมูก และแล้วคราวนี้มันก็เสร็จสมบูรณ์จริงๆแล้ว สีเทา ไม่ได้ใช้ระบายเงาแมวนะครับ เพราะเงาแมวจะต้องอยู่ด้านล่างพื้น ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น เราจะใช้สีเทาในการระบายราวตากผ้า ระบายให้เป็นแนวเดียวกันแบบนี้ มันจะทำให้โทนสีมันไปในทางเดียวกัน มาเร่งทำให้อีกครึ่งหนึ่งกันเถอะ แล้วก็เสร็จ ที่เหลือก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ต้องใช้สีดำในการช่วย ราวตากผ้านั่นเอง ราวตากผ้าไม่ควรจะทะลุไม้ ไม้ไปได้นะครับ รายละเอียดของราวตากผ้าที่ว่านั้นก็คือ การทำรายละเอียดของเจ้านี่ ให้มันขึ้นไปอยู่บนราวตากผ้าได้อย่างถูกต้อง แล้วก็อยู่ใต้ราวตากผ้าได้อย่างถูกต้องด้วย พยายามอย่าให้เลย และทำให้มันพอดีกัน งั้นเรามาทำกันต่อเลย สามารถเลือกสีของราวตากผ้าได้ แต่ผมจะเลือกสีดำมาแล้วกัน จากนั้นเราก็จะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สักนิดนึงในการเลือกสีให้เสื้อผ้า โดยสีมันก็จะต้องกับชุดเข้ากันด้วยนะครับ โดยผมก็จะเลือกสีอ่าฮะ น้ำทะเล เอาล่ะ มาเริ่มระบายกันเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยสำหรับภาพในวันนี้ โอเค คุณสามารถที่จะออกแบบลายของเสื้อผ้าได้เองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอที่จะสวัสดีครับ